สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการแต้มต่อทุกวันอังคารแบบนี้นะคะ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะ วาไรตี้ทอล์กที่คุยดีมีสาระนะคะ เราก็จะพาคุณผู้ชมไปไขความกระจ่างในเรื่องที่คุณผู้ชมสนใจจะเป็นประเด็นร้อนก็ได้นะคะ หรือไม่ร้อนเท่าไหร่แต่คุณผู้ชมอยากรู้ก็สามารถจะส่งหัวข้อที่คุณผู้ชมสนใจเข้ามาได้ค่ะ ผ่านเพจของผู้การแต้มวิชัยสังประภัย หรือว่าเพจ Facebook ของ ที วี ไฟว์ เอช ดี Online ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยไขความกระจ่างกับแขกรับเชิญหลักประจำรายการผู้การแต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยค่ะ สวัสดีค่ะแต้มค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ ประเด็นร้อนก่อนหน้านี้ที่ณบัดนาวมันก็ยังร้อนอยู่ว่าด้วยเรื่องของผู้มีอิทธิพลหรือว่ามาเฟียนั่นเองนะคะ
ครับ
ต้องเกริ่นสั้นๆว่ามันเกิดจากกรณีของกำนันนกค่ะแต้ม
ครับ ครับ
กำนันนกพอมีประเด็นร้อนเรื่องนี้ขึ้นมาหลายคนมองว่าเฮ้ยนี่คนนี้คือมาเฟียหรือว่าผู้มีอิทธิพลนั่นเอง
ครับ
ถึงขั้นว่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูล แต่งตั้งท่านชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยให้เป็นผู้ปราบปรามผู้มีอิทธิพลในโลกโซเชียลมีเดียเขาพูดกันหนูไม่ได้พูดนะคะแต้ม
ครับครับ ครับ
เขาบอกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการตั้งมาเฟียปราบมาเฟียอย่างนี้เลย แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าก็คือแล้วจะปราบได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าหนูคงต้องขอเรียนถามจากอาแต้มกันนะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวสักครู่ค่ะคุณผู้ชมแต้มต่อวันนี้นะคะว่าด้วยประเด็นมาเฟียปราบมาเฟียอย่างที่เกริ่นให้คุณผู้ชมเราฟังกันไปนะคะ ระหว่างนี้คุณผู้ชมก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แต่คอมเมนต์อย่างไรก็เอาแบบพอดีพอดีสบายสบายใจทุกฝ่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันค่ะว่ามาเฟียปราบมาเฟียได้ไหมแต่ก่อนอื่นนะคะ ขอนิยามคำว่ามาเฟียก่อนเลยละกัน ในส่วนของภาษาไทยเรามักจะพูดถึงผู้มีอิทธิพลก็เลยอยากจะถามอาแต้มว่าจริงๆผู้มีอิทธิพลเนี่ยคืออะไร แล้วหนูจะได้ยินอีกคำหนึ่งคือผู้ทรงอิทธิพลมันเหมือนกันไหมคะ
คืออย่างนี้ครับ เอ่อ เราต้องรู้ความหมายก่อนว่าคำว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ย
ค่ะ
คืออะไรก่อน
ค่ะ
ผู้มีอิทธิพลถ้าเป็นแบบต่างประเทศเขาเรียกมาเฟีย
ค่ะ
มาเฟียนี่มาจากคำว่าอเมริกาใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือมาเฟีย ผู้มีอิทธิพลคือคนที่มีชื่อมีเสียง แต่กระทำความผิดกฎหมาย
อ่าค่ะ
ไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง
ค่ะ
นะข่มเหงรังแกคนอื่น
อืม
ค้าของเถื่อน
ค่ะ
ยาเสพติดค้าประเวณี
ค่ะ
ทำอะไรทุกอย่าง
ดำ
เรียกค่าคุ้มครอง
ๆ เทาๆ
ทั้งหมดอ่ะ
ค่ะ
ทั้งดำทั้งเทาเนี่ย
ค่ะ
แล้วกฎหมายเข้าหาเขาไม่ถึง
อืม
ที่ไม่ถึงนี่เพราะอะไร
ค่ะ
หนึ่งตำรวจอาจจะไม่กล้าเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะไม่กล้าเอื้อประโยชน์
ค่ะ
หรืออันหนึ่งเขาสามารถจะปกปิดการกระทำความผิดเขาได้
อืม
ใช่ไหม เราก็รู้ว่าใครเป็น
ค่ะ
มาเฟีย
อืม ค่ะ <chuckles>
อ่า ถ้าในกรุงเทพ
ค่ะ
เฮียนั่นเฮียนี่
อา
อ่า
ค่ะ ๆ ๆ
ก็เป็นมาเฟีย
ค่ะ
แต่เป็นต่างจังหวัด
ค่ะ
ก็กำนันนู่น
อ๋ออา
ผู้ใหญ่บ้านนู้นเป็นมาเฟียใช่ไหม
ค่ะ ก็จะมีแบบ ช ชื่อตำแหน่งนำหน้า
ใช่ไหม
ค่ะ <chuckles>
อ่าอย่างเช่นสมัยก่อนถ้าเราคิดถึงมือปืนรับจ้าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าภาคใต้เราจะคิดถึงจังหวัดอะไร
ค่ะ เออนครไงคะค่ะ
ก็นคร สุราษฎร์
ค่ะ
และกลุ่มคนพวกนี้ที่เป็นพวกมาเฟียก็โกนั่นโกนี่ที่เขาเรียกกันไง
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมเป็นเจ้าของเหมืองแร่มั่งทำธุรกิจน้ำมันทงน้ำมันเถื่อนอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกว่ามาเฟีย
ๆ ๆ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าภาคตะวันตกใครอ่ะต้องนึกถึงเพชรบุรี
อุ๊ยเมื่อเมื่อก่อนเมืองเพชรดังมากอืม
ประจวบ พวกนี้จะแก๊งพวกนี้จะเป็นพวกมาเฟียทำอะไรรับจ้างฆ่าคนมือปืนรับจ้างใครไปติดต่อเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่งมือปืนไปฆ่าคนทั่วประเทศ
โอ้โฮ
อ่าเห็นไหมอย่างเงี้ยเป็นมาเฟียถ้าภาคเหนือคิดถึงใคร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นครสวรรค์
ค่ะ
พิจิตรพิษณุโลก
ค่ะ
อ่าพวกนี้
มีชื่อนำหน้าไหมคะ พ่อเลี้ยง อย่างงี้เหรอคะ หรือว่า
ก็มีไม่ใช่พวกนี้ก็เป็นพ่อเลี้ยง
ค่ะ
และก็เป็นพวกมาเฟียเหมือนกัน
ด้วย อื
นักธุรกิจใช่ไหมพวกนี้ก็จะเป็นผู้มีอิทธิพล
มค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นภาคตะวันออกก็ชลบุรี
ค่ะ
จันทร์ตราด
ค่ะ
ภาคกลางก็มีเราก็เราก็จะรู้กันว่า
ค่ะ อืม
ไอ้พวกนี้คือมาเฟียผู้ทำผิดกฎหมาย
ผู้มีอิทธิพล
ผู้เป็นผู้มีอิทธิพลแต่ผู้ทรงอิทธิพล
ค่ะ ค่ะ
มันคนละอย่าง
ไม่เหมือนกัน
ผู้ทรงอิทธิพลเนี่ยไม่ทำผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้คือเป็นผู้ทรงอิทธิพล
อา ค่ะ
เหมือนคน
แบบ Influencer ปัจจุบัน
อยู่ที่บ้านอยู่บ้าน
อืม
ในในจังหวัดเนี่ยทุกคนเข้ามานับหน้าถือตาแล้วก็ไม่ทำผิดกฎหมายเขาประกอบธุรกิจดีช่วยเหลือสังคมสังคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาพูดกับใครใครก็เชื่อหมด
ค่ะ ๆ
ผู้ทรงอิทธิพลน้องน้ำก็เป็นผู้ทรงอิทธิพลทางด้านการข่าวไงทุกคนก็พอพูดถึงโอ้น้องน้ำ
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
พูดอ่านข่าวดีนี่
<chuckles> โอ้กราบอาแต้ม
คนเชื่อ เชื่อถือคนนิยม
วันนี้
ก็เป็นผู้ทรงอิทธิพล
หนูรู้สึกทรงอิทธิพล เพราะหนูมีเครื่องประดับสวย ๆ จากสปอนเซอร์ใจดี Francis Chill แบบนี้เลย
ครับ เนี่ย
บลิ้ง ๆ
ใช่ก็เป็น
อ๋อ คือมันไม่เหมือนกันเหรอคะ
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ผมก็ถือว่าเป็น ผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งเพราะเวลาไปไหนชาวบ้านนับหน้าถือตาให้เกียรติให้ความเคารพ
ค่ะ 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 ช่วยเหลือประชาชน
ไปเออไปไหนอ้าวคนก็เชิญทำนู่นทำนี่เป็นประธาน
ค่ะ
ก็เป็นผู้ทรงอิทธิพล
อ๋อ
ดังนั้นต้องแยกให้ออกว่าผู้ทรงอิทธิพล
ค่ะ อา
หรือ
ผู้มีอิทธิพล
เป็นผู้มีอิทธิพล
ก็คือบวกกับลบไม่เหมือนกันผู้มีอิทธิพลเนี่ยไปทางลบเลยแหละ
ครับ ใช่
ไม่ว่าจะเทาเทาคร่อนไปทางดำหรือดำปิดปีเลยแต่ถ้าผู้ทรงอิทธิพลความหมายคือมาทางบวก
ครับ คือ ใช่อย่างเป็นสส
อืม ค่ะ
จังหวัดนั้นเขาก็เป็นผู้ทรงอิทธิพลจังหวัดนั้นเห็นไหมบางทีอ่ะแมกกาซีนไทม์เลยบอกเลยคนนี้เป็นผู้ทรงอิทธิพล
ค่ะ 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 อ๋อ ในแวดวงนี้แวดวงนั้น
อ่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางด้านการเมืองด้าน
อื ม ค่ะ ค่ะ
คนเป็นคนมีตังเป็น
ค่ะ ติดอันดับอืม
อิทธิพล อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็เรียกผู้ทรงอิทธิพล
ทั้งหลาย อืมอย่างนี้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้แล้วกำนันนกที่หลายคนก็มีความสงสัยนะคะ เรียกเขาว่ามาเฟียแบบนี้เนี่ย ผู้มีอิทธิพลหรือผู้ทรงอิทธิพลคะ
เอาอย่างนี้
ค่ะ
ถ้ากำนันนก
ค่ะ
ไม่มีเหตุยิงกัน
อืม ค่ะ อืม
ไม่ยิงตำรวจไม่ยิงตำรวจเนี่ย
ค่ะ
ผมยังมองก่อนนั้น
อืม
กำนันนกคือผู้ทรงอิทธิพล
ถ้าไม่มีคดีแบบสะเทือนใจกับตำรวจน้ำดีของเรานะคะค่ะค่ะ
เพราะเขาทำประกอบธุรกิจ ประกอบธุรกิจ
อืมอืมอืม
ประมูลงานจะประมูลผิดหรือถูกก็คุณก็ต้องพิสูจน์กัน
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาก็มีช่วยเหลือสังคมอย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นผู้ทรงอิทธิพลแต่พอคุณ
อืมอืม อืมอืม ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมาฆ่าคนละ
อืม ค่ะ
มายิงคนใช้คนมีปืนปืน
ค่ะ
เนี่ยเรียกเป็นผู้มีอิทธิพลละนี่เป็นผู้มีอิทธิพล
ขอทวงคำนั้นคืนเลยนะอืม ค่ะ อ่า
เนี่ยและเงี้ยเราต้องจัดการ
ค่ะ
รัฐต้องดำเนินการดำเนินคดี
ค่ะสถานการณ์มันเปลี่ยนนะคะ
ครับ มันเปลี่ยนเลย
คำยกย่องของคนก็เปลี่ยนทันทีเลยนะคะ
ครับ ครับ เปลี่ยนไปแล้วแต่นี่เวลาออกไปไหนถึงคุณจะออกคุกนอกคุกเขาก็เรียกบอกไอ้เนี่ยมีอิทธิพล
อืม อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
และเขาตรวจสอบว่าการประมูลประมูลงานหัวประมูลประมูลเพราะการหัวประมูลก็ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลไงเนี่ยเขาก็จะไปติดตัวล่างตัวนี้แล้ว
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะอ่ะ
ครับ
นี่คือกำนันนก แล้วอีกท่านล่ะ ท่านชาดา แล้วท่านชาดาเป็นผู้มีอิทธิพลหรือผู้ทรงอิทธิพลคะ
ท่านชาดา เป็นสสนะ
ค่ะ
และตอนนี้ก็เป็นตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะ
อืมค่ะ ค่ะ
ผมรู้ประวัติท่านก็คือบ้านท่านก็ ทำเกษตรแล้วก็ส่งเนื้อไปขายต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พูดตรงๆเลยท่านชาดาเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เป็นนักเลงที่ไปฆ่าคนนะ
อา ค่ะ
ไม่ไม่รังแกคนนะเป็นนักเลงแต่ไม่ได้แก้รังแกคนนะ
ค่ะ ค่ะ แต่ปกป้อง
ผมยังมองอ่า
อืม ค่ะ
แล้วก็ช่วยเหลือสังคมผมยังมองว่าคุณธาดาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นผู้ทรงอิทธิพล
อืม
ไม่ใช่เป็นผู้มีอิทธิพล
เป็นในทางบวก
ใช่
คืออาจ อย่างเช่น
แต่ภาพลักษณ์เนี่ยภาพลักษณ์อาจจะเป็นว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้มีอิทธิพลแต่ผมยังมองว่าพฤติกรรมของแกคือผู้ทรงอิทธิพล
เก๋าๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องถามวงในนะคะโดยเฉพาะ
ไม่ใช่อิทธิพล ครับ
อ่า อย่างชาวอุทัยธานีครอบครัวหนูหลายคนก็อยู่อุทัยคนก็จะแบบ
ครับ อ่าเขาก็
เออท่านชาดาใช่ไหมคะ
เชิดชูแกเป็นคนดีเป็นคนดีอ่ะแล้วเขาเป็นอิทธิพลยังไงเขาเป็นผู้ทรงอิทธิพล
อืม ค่ะ อ่า นี่เลยนะคะ
อ่า
อันนี้เนี่ยก็คือการแยกแยะความหมาย แล้วอีกท่านหนึ่งอยากทราบมากเลยว่าท่านเนี้ยเป็นผู้มีอิทธิพลหรือว่าผู้ทรงอิทธิพล พลตำรวจตรีวิชัยสังข์ประไพค่ะ
ผมว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพล
<laughs>
อิทธิพลไม่มีเพราะผมไม่ทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
หนึ่งเราไม่ทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
เราไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวง
ค่ะ
เราไม่รังแกประชาชน
ค่ะ
นะแม่และอย่างนี้ผมถือว่าผมไม่ใช่เป็นผู้มีอิทธิพล
ค่ะ
แต่ผมเนี่ยคนน้ำหน้าถือตาผม
อืม ค่ะ
สมัยเป็นตำรวจผมช่วยเหลือคน
ค่ะ ค่ะ
ผมทำงานเพื่อสังคมมาเยอะ
ค่ะ
เวลาไปพูดจากับใครเขาก็ให้การนับถือ
ค่ะ จวบจนทุกวันนี้เลย
ก็ ครับ
นะคะ ทีนี้พูดถึงมาเฟียนะคะ หลายคนณยุคนี้เราก็อาจนึกถึงกำนันนก อยากจะให้อาแต้มเล่าให้ฟังย้อนไปในสมัยอดีต ที่เราพอจะแบบยกตัวอย่างชื่อเขาได้ ผู้มีอิทธิพลในอดีตนี่มีใครบ้างคะ
คืออย่างนี้สมัยก่อนนี้นะ
ค่ะ
การขึ้นทะเบียนผู้มีอิทธิพลเนี่ย
ค่ะ
จริงๆทำมาทุกยุคทุกสมัยผมรับราชการตำรวจตั้งปีหนึ่งแปด
ค่ะ ค่ะ
ผมได้ยินคำว่าขึ้นทะเบียนผู้มีอิทธิพลอิทธิพลเนี่ยบ่อยมาก
ค่ะ
และที่ผ่านมานะไม่มีสำเร็จแต่ผมยังไม่พูดว่าท่านธาดาอาจจะทำสำเร็จก็ได้เพราะท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจ
ค่ะ สำเร็จหรือเปล่าค่ะ ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยทำสำเร็จ
อืม อืม
มีสำเร็จอยู่ครั้งเดียว
ค่ะ
ตอนนั้นมีการปฏิวัติและท่านพลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดีเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นท่านเอาจริงในเรื่องการปราบปราม
อืม
มาเฟียหมด
ค่ะ
นะครับพอท่านประกาศไปประมาณสักเดือนหนึ่งมั้ง
ค่ะ
เจ้าพ่อนครบาล
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นมาเฟียถูกยิงตายตรงพุทธมณฑลสายสองโดยไม่รู้ว่ากระสุนมาจากไหน
อู้ ค่ะ เอ่ยชื่อได้ไหมคะ
นะ
ตอนนั้น
เจ้าพ่อนครบาลเจ้าพ่อมาเฟียใหญ่ที่สุดทำทุกอย่างอ่ะ
อืม ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พอท่านอิสรพงศ์ประกาศว่าจะปราบมาเฟียอีกประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะ
ก็
ก่อนเดือนหนึ่งก่อน
ค่ะ
ผมเนี่ย
ค่ะ
กลุ่มพวกผมท่านพันตำรวจเอกคงเดชชูศรีสมัยนั้นจับกำนัน
ค่ะ ค่ะ
ซ่องโจรเลย
ค่ะ ตอนนั้นคือปราบได้จริงเลยอืม
ซ่องโจรเลยไปขังที่สน.ดุสิตเลย
ค่ะ
นะและต่อมาเขาก็สั่งไม่ฟ้องเพราะซ่องโจรโดยมากสั่งไม่ฟ้อง
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราสืบทราบมาว่า
ค่ะ
จะเอามือปืน
อืม
มายิงคนที่ประตูน้ำ
โอ้ โอ้โฮ ค่ะ สมัยก่อนนี้ดุเดือดจริงๆอืม
ก็ ก็ต่อมาก็จับและพอปล่อยตัวมาอีกไม่นานก็ไม่มีไม่รู้กระสุนใครยิงตาย
ค่ะ ค่ะ
ริมทางถนนและหลังจากนั้นมามาฟงมาเฟียนี่เงียบกิ๊บเลย
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาหามาแสดงตัวว่าผมไม่ได้ทำนั่นแล้วผมเลิกนั่นเลิกนี่เลย
อืม ค่ะ
เป็นยุคเดียวที่ทำสำเร็จ
อืม ค่ะ
แต่เราก็ต้องยอมรับยุคนั้นเป็นยุคของปฏิวัติ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ดังนั้นยุคนี้เราก็อย่าประมาทท่านธาดา
ค่ะ ค่ะ
เพราะท่านธาดาก็คือเสือ
ค่ะ
เสือต้องกัดเสือ
ค่ะ
เกลือต้องจิ้มเกลือ
อ่า
มันรู้ทิศทางกัน
ค่ะ
ท่านอาจจะทำสำเร็จและดีกว่าก็ได้
ค่ะ เออนะคะ
ครับ
ในวิธีการของท่านซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องลุ้นกันไปนะคะ
ใช่ ครับ
ทีนี้ในยุค เอ่อ ช่วงของการปฏิวัติอย่างที่ผู้การแต้มบอกไปนะคะ อันนั้นสำเร็จ แล้วก่อนหน้านี้ทำมาหลายยุคเลย ทำไมมันไม่สำเร็จอะคะ
ไม่สำเร็จเพราะคือคือหนึ่งเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม ค่ะ
คือเวลาทำเนี่ย พอเราได้รายชื่อมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่ทำงานต่อไง
อืม
ไม่ทำงานเชิงรุก
ค่ะ
คือได้ชื่อมาแล้วก็เอามาหนุนหัวไว้
ค่ะ
มันก็ไม่มีประโยชน์ก็รู้ได้รู้แต่ชื่อ
ค่ะ ค่ะ
คือเวลาเรารู้แล้วว่าใครทำอะไรผิดกฎหมายเราต้องบุกเลย
อืม ค่ะ
ทำงานเชิงรุกปิดล้อมตรวจค้น
ค่ะ อืม
กดดันทุกกฎหมาย
ค่ะ
มันก็กระเจิงไปเองอ่ะ
อืม
แล้วพอทำสักเจ้าหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งก็กระเจิงหมด
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ทำไงมันไม่ทำมันจึงไม่เคยมี
อืม ค่ะ
ไม่มีผลออกมาพอไม่มีผลคนไม่กลัว
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยก็ก่อเหตุ
ค่ะ
นะเป็นผู้มีอิทธิพลรังแกประชาชนเหมือนเดิม
ก็เลยยังแก้ปัญหาไม่ได้ในจุดนั้น
ไม่ได้ ครับ
แล้ว
แล้วมันอยู่ที่เจ้าหน้าที่รัฐ
ค่ะ แล้วเกี่ยวไหมคะว่าเจ้าหน้าที่รัฐก็เกิดความหวาดกลัวเหมือนพุ่งจะบุกทลายละ ปรากฏไปเจอตอ ตอใหญ่ซะด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
ผมว่าไอ้เจอต่อมาอาจเจอแน่
ค่ะ ค่ะ
แต่กลัวเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยทั้งทหารตำรวจหน่วยการปกครอง
อืม ค่ะ อืม
เราเป็นข้าราชการไม่กลัวหรอก
ค่ะ อืม
มันกลัวอย่างเดียวที่ไม่ทำไม่สำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
เงิน ผลประโยชน์
<laughs> อันนี้อันนี้เรื่องใหญ่กว่าตออีกนะคะ
ครับ
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ พักหายใจหายคอกันสักครู่เดียว เดี๋ยวมาไขความกระจ่างกันต่อกับประเด็นว่าที่คนเขาขนานนามว่ามาเฟียปราบมาเฟีย ท่านชาดาจะปราบมาเฟีย ในสายตาของผู้การแต้มมองว่าเหมาะไหม เดี๋ยวสักครู่เรามาคุยกันค่ะ คุยกันต่อในแต้มต่อกับผู้การแต้มนะคะ ถึงประเด็นมาเฟียปราบมาเฟียค่ะ ในสายตาของอาแต้มมองว่าในการตั้งท่านชาดาขึ้นมาปราบมาเฟียเนี่ยเหมาะไหมคะ
ในความรู้สึกผมว่าเหมาะ
ค่ะ อืม
เหมาะเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เราอย่าไปมองภาพว่าเอ๊ะท่านชาดาสมัยก่อนเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า
ค่ะ
ผมเหมาะในฐานะว่าในฐานะผมเป็นตำรวจสายบู๊สายปราบปราม
ค่ะ
เวลาทำอะไรเนี่ยมันต้องเสือต้องเอาเสือไปกัดอะ
ค่ะ เกลือจิ้มเกลือ
เกลือต้องเจือเกลือจิ้มเกลือ
ค่ะ
นะก็ มีหอกมาเราก็ต้องมีหอกไป
อืม อืม
ดังนั้นมันถึงจะเหมาะสมกัน
ค่ะ
แล้วถ้าเราเอาคนหน่อมแนมไปดูแลนะ
อืม ค่ะ
ไอ้มาเฟียมันก็ไม่กลัว
ค่ะ
อย่างยกเว้นบางจะบอกนะสมัยก่อนปฏิวัติท่านอิสรพล
ค่ะ ค่ะ
ท่านมีพลัง
ค่ะ
ท่านมีอำนาจ
ค่ะ
ก็ปราบได้
อืม
ดังนั้นผมว่าท่านธาดานี่เหมาะ
ค่ะ
และ ถ้าไม่เหมาะเนี่ยรัฐบาลหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินเนี่ยไม่ไม่แต่งตั้งให้หรอก
ค่ะ อืม
แล้วท่านอย่าไปดูถูกท่านอนุทินนะ
ค่ะ
เพราะท่านอนุทินเนี่ยผมรู้จักแกท่านมาเนี่ย
ค่ะ
ท่านคุกคีกับวงการตำรวจมาตั้งแต่เด็กๆแกรู้หมดอ่ะ
ค่ะ อืม ท่านหนูเนี่ยนะคะค่ะค่ะ
ท่านหนูนี่แหละ
ค่ะ
แกเก่งจะตายใช่ไหมครับงั้นแกไม่มอบให้ท่าน
อืม ค่ะ อืม
ท่านธาดาหรอก
ค่ะ
ผมถือว่าเหมาะ
อืม
นะในการที่จะมาดูแลเรื่องนี้แต่นี้อยากจะบอกน้องหน่อยสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาพอเป็นมาเฟีย
ค่ะ
หรือขึ้นทะเบียนเป็นมาเฟียเนี่ย
อืม
พวกเราเนี่ยมันไม่ค่อยทำกัน
ค่ะ
เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่ทำต่อ
อืม
วันนั้นเมื่อสองสามวันผมคุยกับท่านธาดาบอกว่าถ้าท่านจะรู้ว่าที่ไหนเป็นมาเฟียเนี่ยท่านไม่ต้องไปบอกตำรวจหรอก
ค่ะ
ตำรวจต้องเป็นผู้ปฏิบัติ
อืม
ในต่างจังหวัด
ค่ะ
ไปจับจับกลุ่มตรวจค้นเชิงรุกอะไรต่างๆคนที่รู้ดีที่สุด
อืม
ในพื้นที่ว่าใครเป็นมาเฟียนั้นคือผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอแล้วก็ตำรวจนี่แหละ
อืม ค่ะ
สี่คนนั้นนั่นแหละ
อืม
ผู้ว่าก็ไม่รู้เพราะผู้ว่านานๆ
ค่ะ
มาที
บางทีท่านก็เพิ่งมาประจำตรงนี้
เออก็ไม่มาบางทีก็ได้รับรายงานจากจากข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าหมู่บ้านหนึ่งมีร้อยหลังคาเรือน
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านมีคนหนึ่งผู้ใหญ่บ้านไม่รู้เลยเนี่ยไอ้ร้อยหลังคาเรือนนั้นใครทำผิดอะไรมั่ง
อืม
อีกคนหนึ่งขายก๋วยเตี๋ยวรวยเอารวยเอาไม่รู้เลยไอ้นี่มันค้าของเถื่อน
<chuckles> ค่ะ
ทำยาเสพติด
ค่ะ
อ่าอีกคนหนึ่งทำนาอย่างเดียว
อืม ๆ ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนรถเดี๋ยวเปลี่ยนรถลูกใช้นู่นใช้นี่ไม่รู้เลย
อาๆ ค่ะอืม
ไอ้อย่างเงี้ยก็ต้องไปตรวจสอบพอไปตรวจสอบเรารู้แล้วว่าเขากระทำผิดหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็นี่แหละคือพวกกลุ่มมาเฟีย
ค่ะ
กลุ่มผู้มีอิทธิพล
อืม
ดังนั้นไม่ต้องไปใช้ใคร
อืม
ผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอตำรวจแค่นั้น
ค่ะ
รู้หมดเนี่ยแต่จะทำหรือไม่ทำนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ทำแล้วต้องไม่กลัวรูปหน้าปะจมูกต้องเอาจริงแล้วถ้าได้ชื่อแล้วก็ต้องลุยจริงนะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ได้ชื่อมาแล้วมาหนุนหัว
<chuckles>
มันไม่มีประโยชน์
หลับฝันไป <chuckles>
ใช่ไหม ก็ไม่มีประโยชน์ดังนั้นต้องทำ
ค่ะ อืม
ทำสักลายสองลายเดี๋ยวก็
ค่ะ
หมดไปแล้วเมื่อเวลาทำแล้วเราอย่าใช้กฎหมายอย่างไปตรวจค้นจับกุมธรรมดาใช้ทุกระบบ
อืม ๆ ๆ ค่ะ
ถ้าอันไหนมันเข้ากฎหมายฟอกเงินยึดเลย
ค่ะอืม
ยึดทรัพย์
ค่ะ
เพราะคนร้ายพวกมาเฟียเนี่ยกลัวการยึดทรัพย์ที่สุด
อาค่ะ
เขาทำมาตลอดชีวิต
ค่ะ
ใช่ป่ะ
อันนี้เป็นจุดอ่อนเขาเลยอืม
จุดอ่อนเลยยึดทรัพย์อย่างเดียวเอาปปงเข้าไป
ค่ะ อืม
ทำการตรวจสอบยึดทรัพย์รับรองว่าบาง
อืม บางนี่คือจำนวนผู้ท่านผู้มีอิทธิพลทั้งหลายนี่เลย
น้อยลง จะน้อยลง
ค่ะ
ครับ
นี่เลยนะคะ แล้วพูดถึงเรื่องของการขึ้นทะเบียนผู้มีอิทธิพลที่ทำมาตลอดตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน หนูอยากถามอาแต้มว่าเขามีขั้นตอนทำกันยังไงคะ
คืออย่างสมัยก่อน
ค่ะ
เวลาเราจะขึ้นทะเบียนเนี่ยผู้มีอิทธิพลเราก็จะให้ผู้ว่า
ค่ะ
นะผู้ว่าเป็นคนต่างจังหวัดก็จะใช้ผู้ว่า
ค่ะ
ถ้าในกรุงเทพก็จะใช้ตำรวจ
ค่ะ
เพราะผู้ ของกรุงเทพมันไม่มีผู้ใหญ่บ้านกำนัน
ค่ะ
ก็จะใช้ตำรวจผู้บัญชาการนครบาลผู้กงผู้การต่างๆ
อืม ค่ะ
ไปหาบุคคลแล้วก็ขึ้นทะเบียนมานะแต่สมัยก่อนมีบางยุคอย่างยุคผมเนี่ยพอได้ผู้อิทธิพลผมจะปิดล้อมตรวจค้นตลอดเลย
ค่ะ ค่ะ
กดดันเพื่อไม่ให้เขาอยู่ในพื้นที่ให้ได้
อืม ค่ะ
หรือเขาก็ทำความผิดไม่ได้ตรวจค้นปืนทวนตรวจประวัติ
ค่ะ
นะผมขึ้นบัญชีเลยอย่างเช่นคนนี้สสคนนี้นะ
ค่ะ
ผมถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพล
ค่ะ
ดังนั้นผู้ทรงอิทธิพลมันอาจจะมีอิทธิพลแฝงอยู่
อืม ค่ะ
ใช่ไหมผมขึ้นบัญชีเลย
อืม
มีผู้ช่วยสสกี่คน ผู้ช่วยสสทำอาชีพอะไร
ค่ะ
มีมือปืนหรือไม่ขึ้นทะเบียนเลยพอผมรู้ว่าพวกนี้มินเมผมเข้าปิดล้อมตรวจค้นผมไม่กลัวสสด้วย
ค่ะ อืม
ก็กลัวหมดเราก็กลัวเราหมด
ค่ะ
ถ้าเราเอาจริงมันก็ปราบปรามได้
สามารถทำได้
ดังนั้นผมคิดว่าท่านธาดาถ้าเอาจริงๆนะ
ค่ะ อืม
ทำได้
ค่ะ ผู้การแต้มเชื่อ
ผมเชื่อว่าท่านทำได้
ว่าเหมาะแล้วก็ทำได้ด้วย
ทำได้อย่าไปมองภาพ
นะคะ อืม
เอาเอาวิธีการกระทำ
ค่ะ
เอาบารมีไปทำ
อืม ค่ะ ดังนั้นเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้ก็อาจจะประสบความสำเร็จเรื่องของการปราบมาเฟีย
ครับ ใช่ ครับแต่ว่ารัฐบาลของพลเรือนเนี่ยเขาอาจจะต้องทำค่อยๆทำ
นะคะ ค่ะ
เพราะมันต้องมีกฎหมายเพราะบางทีกฎหมายบางกฎหมายเนี่ยมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชน
ค่ะ
อย่างสมมติเราเอ่ยเราลงชื่อเขาไปว่าเป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ย
ค่ะ
มันต้องเป็นความลับนะ
อืม
มันเป็นความลับนะไม่ใช่ไปประกาศว่า
ๆ ค่ะ อืม
น้องน้ำเป็นผู้มีอิทธิพล
ค่ะ อุ๊ย
รู้ปุ๊บน้องน้ำเสียชื่อวงตระกูลน้องน้ำก็ต้องฟ้องดิ
ค่ะ ค่ะ ใช่ไหมคะ หมิ่นประมาทอะ อย่างเงี้ยค่ะ
เออมีมาทำให้เขาเสียชื่อวงตระกูล
อืม
มาบอกผมเป็นผู้อิทธิพลผมก็ฟ้อง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นผู้ทรงอิทธิพลเราไม่ว่า
แล้วทีนี้ ค่ะๆ ค่ะ อย่างงั้นคือดีมุมบวก
ใช่ป่ะ ดังนั้นเราต้องเก็บเป็นความลับ
ค่ะ
รายชื่อนี้ต้องเก็บเป็นความลับ
อืม ค่ะ
รั่วไม่ได้
ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติเขาขึ้นชื่อ ขึ้นบัญชีไว้เพื่อในการป้องกันปราบปราม
อืม ค่ะ
จะมาดำเนินการไม่ใช่เอามาประจานนะ
ค่ะ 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 เป็นข้อมูลที่เก็บไว้อืม
มี ใช่อย่ามาเขามาประจานเด็ดขาด
ค่ะ อันนี้คือแบบว่าออกมาแบบ
ครับ
เฮ้ย พี่ ๆ สื่อรู้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาเขาสิทธิมนุษยชนแค่เอารูปเขาขึ้นเราก็ผิดแล้วเดี๋ยวนี้เอาบัตรประชาชนเขามาเราก็ผิดแล้ว
ไม่ได้เลย ค่ะ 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 ก็จะมีกฎหมายคุ้มครองมากขึ้นอะนะคะ
ใช่ไหม ครับ ครับ
ในเรื่องสิทธิมนุษยชนต่าง ๆ ทีนี้นอกจากกรณีที่ อ่า ผู้ว่ามีการขึ้นทะเบียน กำนันผู้ใหญ่บ้านมีการแจ้งไปอย่างงี้ มีไหมคะกรณีที่ผู้มีอิทธิพลเองเนี่ยแจ้งชื่อตัวเองบอก เฮ้ยฉันเป็นผู้มีอิทธิพล
ก็ก็สมมติว่าผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
คนนี้เป็นผู้มีอิทธิพล
ค่ะ
ไม่แจ้งชื่อตัวเองไอ้กำนันมันก็รู้เนี่ยไอ้คนนี้
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีหลายขั้นตอน
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็รู้
ค่ะ
อ่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็รู้ผู้ใหญ่บ้านคนนั้นก็รู้ไอ้นี่อิทธิพล
ค่ะ
ใช่ไหมกำนันก็รู้เพราะกำนันคุมผู้ใหญ่บ้านอีกที
ค่ะ
และกำนันจากใครกำนันก็เป็นนายอำเภอประชุมกันทุกทุกเดือนนี่
อืม <chuckles> ก็รู้ ๆกันอยู่
ตำรวจก็รู้ว่าคนนี้ไอ้ผู้ใหญ่บ้านคนนี้กำนันก็มันก็
ค่ะ ค่ะ
ทำงานที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ
ค่ะ
คานกันอ่ะ
ค่ะ
อำนาจกันอ่ะมันก็จะไม่มีใครเป็นผู้มีอิทธิพลได้หรอก
อืม ก็คือก็เห็นเห็นหน้ากันอยู่นะคะ
ตำรวจเป็นผู้อิทธิพลก็ต้องรายงานตำรวจ
อืม ค่ะ
เพราะตำรวจบางคนก็ทำสิ่งไม่ดีค้าของเถื่อน
อืม
ออกเงินกู้นอกระบบและข่มขู่เขา
ค่ะ ค่ะ
คุณก็เป็นผู้อิทธิพลก็ใส่ชื่อไว้เลย
อืม ค่ะแล้วในเมื่อคนแจ้งนะคะ
ครับ
หรือว่าคนที่ทำ list เนี่ย ก็เป็นคนที่เห็นเห็นหน้ากันอยู่ แบบนี้มันจะมีประเด็นฮั้วกันได้ไหมคะแต้ม
ไม่ไม่ครับคือผมว่ามันอยู่ที่หัวไง
ค่ะ
คือถ้าท่านธาดาเอาจริงๆไอ้คนอื่นมันก็ไม่กล้าหรอกคนก็ต้องทำตามอย่างที่ผมเคยพูด
อืม ค่ะ อืม
หัวเนี่ยมันเหมือนเฟืองใหญ่ถ้าเฟืองใหญ่มันหมุนเนี่ยไอ้เฟืองเล็กมันก็จะหมุนติ้ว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 นะถ้าเฟืองใหญ่ไม่หมุนมันก็
ค่ะ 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 อืม
ก็จบ
ก็คุม
แต่ถ้าท่านธาดาหมุนเอาจริงเอาจัง
หางได้ ค่ะ
ไอ้เฟืองเล็กมันก็ทำตามถ้าบิดเบี้ยว
อืม ค่ะ
ก็ดำเนินคดีมึงละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
<chuckles> ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะ
อืม
รับเงินเดือนนะ
ค่ะ
รับเงินเดือนหลวงนะ
ค่ะ
กำนันก็รับเงินเดือนหลวงนะคุณต้องทำหน้าที่เป็นข้าราชการ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เป็นเอ่อเหมือนผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงของกระทรวงมหาดไทยด้วยใช่ไหมคะ
เป็นเจ้าพนักงาน ถูกต้อง
ทีนี้พอมี
ถ้าไม่ทำก็โดนไปหนึ่งห้าเจ็ดโดนละเว้นไป
ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
อ่าใช่
อันนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วทีนี้พอมีกระแสว่าท่านชาดาจะมาคุมปราบมาเฟียเนี่ย ในกลุ่มผู้มีอิทธิพลทั้งหลายหรือมาเฟียทั้งหลายเนี่ย ตอนนี้สภาพความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็คือตอนนี้ ผมผมไม่ได้มองว่าท่านธาดานะ
ค่ะ
ผมมองว่ารัฐบาล
อืม
ท่านธาดาเป็นเครื่องมือเฉยๆเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
แต่นโยบายมันอยู่ที่รัฐบาลอยู่ที่รัฐมนตรี
อืม ค่ะ
มหาดไทย
ค่ะ
ดังนั้นถ้ารัฐมนตรีมหาดไทยและรัฐบาลเอาจริงเอาจัง
ค่ะ
ท่านท่านธาดาก็ต้องหมุนทำทำตาม
ค่ะ อืมค่ะ
ท่านธาดาก็จะลูบหน้าปะจมูกไม่ได้
ค่ะ
เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นการ
อืม
เอ่อ เหมือนจะเป็นสิ่งที่ค้ำคอท่านธาดา
ค่ะ
เพราะถ้าท่านไม่ทำ
อืม
มันก็ไปตรงกับคำที่เขาสบประมาทว่า
ค่ะ
ท่านเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวค้ำคอท่านธาดาท่านธาดาต้องทำจริง
อืม อืม ค่ะ
และต้องเอาจริงถ้าอย่างนั้นก็ไม่หลุดคำนี้แล้วกัน
อืมเหมือนเป็นหลักเตือนใจกับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยของท่านด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
พูดถึงเรื่องสภาพความเป็นอยู่ของมาเฟียเราเคยดูจากในภาพยนตร์อย่างเงี้ยนะคะอาแต้มเมื่อก่อนเขาจะเป็นแก๊งเป็นกลุ่มก้อนแล้วจริงๆมันเป็นแบบในละครแบบในภาพยนตร์ไหมคะ
ครับเป็นแก๊ง
อดีตกับปัจจุบัน
สมัยก่อนเป็นแบบนั้น
ค่ะ
คือคือมาเฟียเราเนี่ยมันก็มาจากเหมือนมาจากหนังเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมก็มีเจ้าพ่อเจ้าพ่อก็ไปทำผิดกฎหมายให้ลูกน้องไปทำได้มาก็เอาเงินไปแบ่งกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้ลูกน้องบางคนก็เป็นมือปืนแบ่งหน้าที่กันทำใครขัดผลประโยชน์ก็ไปยิง
อืมอืม
ไอ้คนนี้ก็เป็นคนเคลียร์ตำรวจไอ้คนนี้ก็เป็นคนนำของไปขายไปส่งอะไรมันก็แบ่งหน้าที่กันทำ
ค่ะ ค่ะ เหมือนเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งเลยอืม
ก็เป็นหนึ่งหนึ่งอ่ะที่ทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
ไอ้คนนี้ไปเก็บค่าคุ้มครองไอ้คนนี้ไปเก็บเงินค่าคิวรถใช่ไหมสมัยก่อนต่างจังหวัดเนี่ยคุณจะมาทำอะไร
ค่ะ
เพื่อเจ้าพ่อเรียกค่าคุ้มครองหมด
ค่ะ
สมัยก่อนจังหวัดชลบุรีคุณจะไปขนดิน
ค่ะ อืม
ผ่านหน่อยต้องเสียค่าดินหล่นอ่ะ
ค่ะ อืม เหรอคะ
อ่ะใช่ไหมดินหล่นเม็ดหนึ่งก็บอกว่า
<chuckles> นับนับเป็นยังไงคะ ค่ะ
เม็ดหนึ่งก็บอกทำให้เมืองเขาเสียหายอ่ะคุณก็ต้องจ่ายเขาอ่ะ
โอ้ ค่ะ
อ่าใช่ไหม
ค่ะ
อ่าบางจังหวัด
อืม
ขนของผ่านไปก็ต้องเสีย
ค่ะ
ไอ้รถโชว์หงโชว์หวยสมัยก่อนเนี่ยเสียค่าคุ้มครองทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ อืมๆๆ
ก็เสียเพื่อมาเฟียเสียเพื่อใต้ดินหมด
ค่ะ ให้กับซุ้มเจ้าพ่อทั้งหลายก็คือเขาอยู่กันเหมือนเป็นซุ้มมือปืนแบบนี้เลยแต่ปัจจุบันได้ยินมาว่าเขาอยู่อิงแอบแนบชิดนักการเมือง
ถูกต้อง ครับครับ ครับ คือสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นแบบนี้แต่สมัยเนี้ยคำว่ามาเฟียตรงเนี้ยมันน้อยลงไปเพราะกฎหมายเขาเข้าไปไปจัดการแล้วสภาพสังคมเดี๋ยวนี้เขาไม่รับกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณเป็นมาเฟียและกฎหมายเขาก็จัดการ
ค่ะ อืม
แต่กลายเป็นว่ากลุ่มพวกมือปืนรับจ้างหรือผู้กระทำความผิดเนี่ย
ค่ะ
ไปแอบอยู่อิงกับพวกนักการเมือง
อืมค่ะ
ไปนักการเมืองเพื่อให้นักการเมืองเนี่ยคุ้มครอง
อืมค่ะ
ใช่ไหมอย่างมือปืนสมัยก่อนรับจ้างฆ่าคนเดี๋ยวนี้เขาไม่จ้างคนไปอยู่ตามสสไปอยู่ตามพวกนายกอบตอบจที่มีอิทธิพลต่างๆก็ไปไว้ไปคอยก็ป้องกันหรือถ้ามีปัญหาก็ไปจัดการเหมือนกำนันนกอย่างเงี้ย
ค่ะ ทั้งหลาย ค่ะ อืม ค่ะ
จะไม่เป็นมารับจ้างฆ่าคนเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วรับจ้างฆ่าคนมันไม่มี
อืม ค่ะ ค่ะ เหมือนเป็นการปกป้องซึ่งกันและกันผลประโยชน์ร่วมกันอืม
ใช่ใช่ใช่มัน การมือปืนพวกนี้จะย้าย
ค่ะ
ย้ายจากที่เป็นรับจ้างเองกลายไปไปปกป้องผู้มีอิทธิพลหรือผู้ทรงอิทธิพล
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือวิถีก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะ
ครับ เปลี่ยนไป ครับ
ในมุมมองของผู้การแต้ม ในความคาดหวังความเชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าท่านชาดาน่าจะทำได้แหละนะคะ มีแนวทางอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ในการปราบปรามมาเฟียหรือว่าผู้มีอิทธิพล
คือคือการปราบปรามมาเฟียเนี่ยนอกจากที่อย่างที่เราขึ้นทะเบียน
ค่ะ
และทำงานเชิงรุกแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะประกอบกับการที่ทำให้มาเฟียมีพลังได้
ค่ะ
คือเรื่องกฎหมายฟอกเงินต้องเอาจริงสองเรื่องอาวุธปืน
ค่ะ ค่ะ
ปืนเนี่ยนโยบายของรัฐบาลตอนนี้กำลังจัดการอยู่
ค่ะ
ต้องจัดการให้ปืนนั้นหมดไป
อืมค่ะ
เพราะปืนมันเป็นเครื่องมือประกอบความรุนแรง
อืมค่ะ
ของการก่ออาชญากรรม
ค่ะ
ดังนั้นถ้าปืนไม่มีปืนถูกควบคุมได้อาชญากรรมหรือความรุนแรงมันก็ลดน้อยลง
ค่ะ
ดังนั้นการปราบมาเฟียก็ต้องปราบเรื่องอาวุธปืนและ
ค่ะ
ใช้กฎหมายฟอกเงินจัดการด้วยถึงจะสำเร็จ
ค่ะ ก็จะต้องแก้ในทุกมิติ แล้วก็แก้ตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะสุดท้ายปลายทางเนี่ยก็น่าจะควบคุมได้
ครับ ครับครับ
โดยเฉพาะเรื่องของอาวุธปืน
ครับ
ซึ่งก็เกิดเหตุสลดใจขึ้นเมื่อก่อนหน้านี้ไปด้วยนะคะ
ครับ ครับ
และนี่ก็คือแต้มต่อประจำวันอังคารนี้นะคะ กับประเด็นมาเฟียปราบมาเฟีย ถ้าคุณผู้ชมมีหัวข้ออะไรที่สนใจอยากจะให้ผู้การแต้มช่วยชี้แจงแถลงไขนะคะ ก็สามารถที่จะส่งเข้ามาผ่านคอมเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นเพจของผู้การแต้มวิชัยสังประภัย หรือว่าเพจ Facebook ของททบห้าค่ะ ที TV5HD ONLINE ก็ส่งเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบพระคุณนะคะอาแต้มหรือว่าผู้การแต้มค่ะพลตำรวจตรีวิชัยสังข์ประไพด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วสัปดาห์หน้าค่ะ พบกันใหม่วันอังคาร ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีกับรายการแต้มต่อ คุยดีมีสาระวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ